สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับ Daisy Bamboo ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาที่ รู้สึกว่าเช้ามากแบบว่า ไม่ควรจะต้องตื่นเช้าขนาดนี้นะคะทุกคน ก็สืบจากว่าเมื่อวานเป็นวันที่สิบเจ็ดแต่วันนี้เป็นวันที่สิบแปดแล้วนะคะ คือเมื่อวานมัวแต่แบบว่านั่งโง่ๆไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย ไม่ได้เปิด ไอ จี YouTube ก็ไม่แจ้งเตือนนะคะ ก็แล้วก็ แบบว่าเจอว่าไม่สมองก็คือลืมสิ้นไปแล้วว่าแบบว่า เมื่อวานลูกชายของเรานะคะ ก็ได้ออก เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะ ก็คือ All Your Fault นะคะ feat กับ GRAY นั่นเอง ก็คือเป็น เอ็ม วี ที่เราจะมา reaction กันในวันนี้นะคะ ก็จริงๆ ไป เอ่อดู teaser บ้างแล้ว คือเมื่อวานแบบว่าเป็นวันที่ เอ่อ หนักหนาพอสมควรเพราะว่าไม่ได้เปิด Twitter เลย เปิดไปก็แบบว่าเจอน้อง เจอลูกชายอยู่แบบว่าอันดับหนึ่งก็แบบ ทำไม่ได้ค่ะ ถ้าคือถ้าเข้าไปต้องกดไปดูแน่ๆเลยเดี๋ยวทุกคนก็จะแบบว่า เหมือนเราจะโดน spoil ฉะนั้นเราก็จะแบบว่าห่างหายจากทุกสิ้นที่ เราจะเห็น เอ็ม วี ของน้องนะคะ ไม่กล้าเปิดแบบว่าอะไรดูเลยนะคะ ก็ทีนี้วันนี้ก็เลยต้อง เอ่อตื่นเช้านิดนึง เพราะว่า เราก็จะ มา ดูน้องนะคะ ต้องแบบว่าตื่นแต่เช้า แล้วก็เช้าเกินไป นะคะ ก็พร้อมยัง วันนี้แบบว่าอาจจะเสียงแบบว่า <coughs> แมนขึ้นนิดนึง เพราะว่าเพิ่งตื่นมาสักพักนึงนะคะ มันก็เลยแบบว่าเสียงน้อง เสียงเรา เสียงน้อง เสียงเสียงเราจะ นี่นึงก็คือมันก็คือก็แต่ว่าแบบว่ามันตื่นไงทุกคนพร้อมนะ พร้อมอย่างนั้นเราจะขยับ เราจะได้เห็นน้องชัดๆ ทุกคนจะได้เห็นน้องชัดๆตรงนี้ เห็นแล้วไหม พร้อมยังก็คือแบบว่าเราแบบเห็นคอนเซปต์แล้วใช่ป่ะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกชายเรามันโตแล้วหรออะไรขนาดนี้นะคะ ก็คือโตเป็นหนุ่มแล้วอีกคนนึงก็โตเป็นสาวแล้วรู้สึก แบบว่า รู้สึกรู้เห็นรู้สึกได้เห็นทุกคนเติบโตนะคะ ช่วงนี้แบบว่าอากาเซ่ก็จะทำเอ่อทำงานหนักนิดนึง <laughs> เพราะว่าทุกคนแบบว่าไปอยู่กันเจ็ดค่ายแล้วก็จะบอกว่าไปเลย ช่วยกันปั่นไปเจ็ดค่ายนะคะ ก็โอ้พร้อมยังพร้อมหรือยังคะทุกคน พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง แล้วก็แอบเขินอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นลูกชาย พร้อมนะคะ พร้อมนะ เราจะเปิดแล้วนะ พร้อมหรือยังคะทุกคน เราจะเปิดแล้วนะ กดแล้วนะ กดแล้วนะ พร้อมแล้วนะ ไป น้องโดนจับเหรอ มาเรียวค่ะ นะคะ โอ้เท่มากเลย ผมฉันโอ้ โอ้โอ้โอ้ชอบความ ผมติดแต่ทุกคนเมื่อกี้เห็นนะเหมือนน้องไม่ได้เปิดขวดหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหล่อมากเลย เป็นลูกผู้ชายดูแบดแบดมากเลย โอ้ยอกหักเหรอ อืม อ๋อ อันนี้แบบรู้สึกแต่ว่าพอเห็นรู้สึกว่ามันเป็นแผลรู้สึกเท่มากเท่กว่าปกติ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร โอ้ย ไม่ได้นะคือทำอะไร แต่ว่าเสียงเอ้ยคนนี้
때문에 머리가 띵해져 You think you stole my heart 왜 이리 바쁜데
หล่อจังพี่ชิวหรือว่า ผู้ดีงงแต่ว่าแบบ โอ้ น้องโหดมากโอ้ my god ไม่นะ โอ้ เสียงยุบยอมนุ่มมากเลยอะแบบว่าเออลื่นมาก เสียงแบบว่า อืม หล่อมาก ขับรถหนีตำรวจ มันวูบว่าบวูบว่ามากเลยเมื่อกี้ โอ้น้องเมื่อกี้เขานึกว่าเมื่อกี้เราแอบหลอดนิดนึงเหมือนกันนะมันแบบว่าอ๋อเนี่ยเมื่อกี้มองไม่ชัดอะ อืมดอกเดซี่หรือเปล่านะ โอ้ น้องค่ะโอ้ย โอ้ อืม เมื่อกี้ชนด้วย อ๋อทำไมมันเศร้าขนาดนี้เนี่ย จริงๆด้วย โอ้น้อง โอ้ สายตาเปิดผมมาโอ้ my god โอ้ my god เออ นี่นะคะแบบว่ามีใส่ end credit ด้วยอ่ะดีจัง ทุกคน เมื่อกี้เหมือนมันจบทุกอย่างจบไวมากแบบว่ามันเหมือนแบบเดียวปะ มันจบไวขนาดนี้ แอบเขินเขินแบบว่าสายตาลูกชายตอนจบนิดนึงแบบทำไมมัน bad boy ได้ขนาดนี้ค่ะทุกคน คือฉากที่ชอบมากก็คือ ฉากที่น้องยิงอาจจะเพราะแบบมันเลือดสาดชื่อแต่ว่า เอ็ม วีนี้มัน dark มาก โอ้ my god เมื่อกี้แบบว่าแอบนิดนึงตอนแรก ตอนแรกที่เราดูเราเรายังไม่ได้ดูใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเออแค่ไป แค่ดู teaser ไม่ใช่ดู teaser อะแบบว่าดูแบบ รูปแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าแบบน้องอะอกหักแล้วก็แบบว่าเออ ก็คิดว่าน้องอกหักอะไรแล้วก็แต่ว่าแบบว่ามานั่งเศร้าสร้อยเหงาๆคนเดียวแต่ไม่คิดว่าน้องจะ bad boy น้องจะ dark ได้ขนาดนี้นะคะรู้สึกว่า ไม่ได้น้องแบบผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาอกมา อกมาหักอกลูกชายเรา ภาษาเพี้ยนหมดแหละแต่ว่าคือน้องหล่อมากเลยต้องหล่อจริงๆลูกชายโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะแต่ว่าแบบอันนี้ <laughs> รู้สึกเหมือนน้องแก้มอ้วนขึ้นหรือเปล่า ก็อย่างว่านะคะเออ ที่น้องเลือกเนี่ยแบบว่าช่างอุดมสมบูรณ์ทุกคนอะไรดีทรีตดีน้องก็เลยแบบว่า แต่ดีมากคือ น้องแบบว่า หล่อ หล่อมาก ผู้ชายโตเป็นหนุ่มไม่ไหวแล้วหล่อมาก แต่ว่ามันมีฉากนี้ที่ขำมากคือ เหมือนอันนี้คือถ้าเห็นถ้าหันมันผ่านอะไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันแบบว่าดันใกล้ปากไงเราก็เห็นมองคือแบบ น้องไม่ได้เปิดฝาขวด เปิด เอ่อไม่ได้เปิดฝาขวดเหล้าหรือเปล่าแต่ก็ดีแล้วนะคะได้ไป แต่ว่ามันเสียงพ่ออย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกเออมันก็น่ารักนิดนึงอะแบบว่ายังเอ็นดูยังเป็นลูกชายตัวแบบน้อยๆนะคะแต่ว่าแต่น้องแบดมากเลยอะชุดคอสตูมก็ดีแบบลูกย่อมใส่อย่างเงี้ยแล้วดูเท่มากเลยอะ แผลแบบว่าตอนที่เห็นเป็นแผลที่หน้าคือแบบ กร้าวใจมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันนะคะไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าเราก็อยากให้ไปดูลูกชายลูกสาวเราเออใดๆนะคะอืมทุกคนมันดีมาก ไม่ใช่ว่าทุกทุกคนมันดีมากแล้วก็มีเพลงอื่นด้วยนะคะเราอยากให้ทุกคนไปฟังกันแล้วก็ไปปั่นวิวกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากลูกชายฝากยูยอมก็อตเซเว่นไว้ในห้องอ้อมใจทุกคนด้วยอย่าลืมไปปั่นวิวกันนะคะทุกคนใครปั่นวิวนะคะแล้วก็เอ่อใครไปดูเยอะๆนะคะแล้วก็ขอให้ไม่ผมร่วงแล้วก็ไม่ปวดหลังแน่นอนค่ะ ก็ฝากเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเหมือนกันนะคะก็อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบาย อย่าลืมไปดูนะ ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะว่าน้องหล่อมากนะคะทุกคน